สวัสดีครับฟูจิครับ มีเรื่องที่เห็นบ่อยๆใน Facebook มีเพื่อนๆบางคนนะคอมเมนต์บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างนี้เป็นไปไม่ได้หรอก จะบอกให้เขาว่าจะมีคนอยู่สองฝั่งสองฝ่ายนะฮะบอกว่าเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้ วันนี้ครับผมโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับผม เกี่ยวกับเรื่องนะฮะไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นแต่ ยังไม่เคยเห็นกันก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ อะไรครับนาฬิกาพูดถึงนาฬิกาเดี๋ยวนี้นะครับเป็นธุรกิจใหม่ซึ่งอาจจะไม่เคยเห็นในประเทศไทยเป็นธุรกิจ นาฬิกาแพงๆเอามาเช่ากันเพราะคนรุ่นใหม่นะฮะเขาอยากซื้อนาฬิกาแต่ไม่ถึงกับซื้อนาฬิกา วันไหนจะออกเดทก็เอานาฬิกาเนี่ยนะไปเช่ามาแล้วก็ใส่ให้กับแฟนดูให้ดูแบบหรูหน่อยวันไหนออกเดทแล้วสามารถเปลี่ยนนาฬิกาได้ด้วยครับเปลี่ยนนาฬิกาเป็นรุ่นนี้รุ่นนู้นรุ่นนั้นได้นะครับ ก็เป็นไอเดียใหม่ซึ่งยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับเพื่อนๆแล้วนะฮะก็จะมีคนคอมเมนต์อยู่บ่อยๆนะว่ามีคอมเมนต์บ่อยๆบอกว่า ประเทศไทยคงยากมากเพราะอะไรเพราะยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับแต่เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่ารถยนต์ราคาแพงยังเช่าได้เลยนะฮะแล้วนาฬิกาจะเช่าไม่ได้ได้ยังไงและกระเป๋าแบรนด์เนมยังเช่ากันได้เลย ที่เพื่อนๆบอกว่าผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะฮะเป็นข้อคิดกันแล้วกันว่า สิ่งที่ยังไม่เคยเห็นในโลกนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆครับในโลกนี้นะครับสิ่งที่ไม่เคยเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เครื่องบินนะฮะเหล็กที่จะลอยฟ้าสมัยก่อนเป็นไงครับเป็นไปไม่ได้หรอกจะเอาเหล็กลอยฟ้าเพอเจอไม่ใช่ครับมนุษย์เราอ่ะมหัศจรรย์มาก เชื่อในสิ่งที่ไม่เคยเห็นก่อนก็เลยผลิตเครื่องบินออกมาได้เขาเชื่อว่าจะผลิตเหล็กออกมาได้ จะผลิตเหล็กออกมาได้เอาเหล็กเนี่ยลอยฟ้าขึ้นมาได้เขาก็เลยนะเอาเหล็กลอยฟ้าได้แล้วก็กลายเป็นเครื่องบินซึ่งให้เราบินกันนะเนี่ยบินนาทีละครั้งนาทีละครั้งทั่วโลกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น คนสำเร็จกับคนที่ยังไม่สำเร็จแตกต่างกันที่ว่า เชื่อก่อนที่จะเห็นครับแต่คนที่ ไม่ค่อยสำเร็จหรือยังไม่สำเร็จเนี่ยต้องเห็นก่อนที่จะเชื่อครับเห็นก่อนแล้วค่อยเชื่อต่างจากเชื่อก่อนที่จะเห็นยังไงครับ เห็นก่อนที่จะเชื่อคืออ๋อคอนโดนี้สมัยก่อนในประเทศไทยเป็นไปไม่ได้จะสร้างรถไฟฟ้าเพราะอะไรครับรถใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินเพราะประเทศไทยน้ำท่วมครับน้ำท่วมก็เลยเป็นไปไม่ได้ว่าประเทศไทยน้ำท่วมจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นไปไม่ได้ครับเพราะน้ำท่วมแล้วเป็นไงครับปัจจุบันมีรถไฟฟ้าใต้ดินเต็มนะครับประเทศไทยในกรุงเทพมีรถไฟฟ้าใต้ดินกันแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสำเร็จให้เพื่อนๆจำไว้ก่อนครับว่า อะไรก็เป็นไปได้เสมอครับยารักษาโรคยารักษามะเร็งยังไม่เกิดในยุคนี้อาจจะเกิดในยุคหน้าก็ได้แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้สมองจะเลิกคิดครับ เพราะถ้าสมองเลิกคิดจะเกิดอะไรขึ้นครับ พอเลิกคิดก็จะเลิกลงมือทำพอเลิกลงมือทำก็จะ ไม่มีผลลัพธ์นั่นเองครับคนสำเร็จคิดว่าเป็นไปได้ก่อนครับ ทั้งๆที่ยังไม่มีจริงนะฮะคิดว่าเป็นไปได้ก่อนคิดว่าเป็นไปได้แล้วลงมือทำ เมื่อเขาคิดว่าเป็นไปได้ก็ลงมือทำเมื่อลงมือทำก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะมีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์นี่คือข้อแตกต่างปลดล็อกกันเลยนะฮะคนที่บอกว่าไม่ได้ปุ๊บเลิกคิดครับคนที่สำเร็จครับ คือคนที่คิดก่อนว่าเออมันเป็นไปได้เป็นไปได้ผมน่าจะคิดเสมอว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เป็นไปได้ผมไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมาหลายร้อยคนน่าจะหกร้อยคนแล้วบอกว่าเป็นไปได้ก่อนเขาก็เลยผลิตสิ่งที่ยังไม่เคยมีในโลกนี้ขึ้นมาครับนั่นคือความแตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จอยากจะบอกเพื่อนๆเลยครับว่า คุณต้องคิดก่อนว่าเป็นไปได้ครับถ้าบอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไงครับเลิกคิดครับ เพราะฉะนั้นจะผมเอาไอเดียดีๆมาจากต่างประเทศแล้วมันประสบความสำเร็จในต่างประเทศแล้วต้องคิดต่อครับว่าทำในประเทศไทยก็สำเร็จเสมอง่ายๆนิดเดียวคือถ้าบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลิกคิดแต่ถ้าเป็นไปได้ทำไงครับ สร้างระบบสิครับสร้างระบบแบบการเช่ารถก็ได้สร้างระบบการเช่ากระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ ให้เราคิดเสมอว่าเป็นไปได้เสมอครับ มนุษย์เรานี่เนี่ยสุดยอดมากๆครับ เราคิดในใจแบบว่าเออคนที่ท้องไม่ได้เนี่ยผู้หญิงที่ไม่มีโอกาสท้องก็มีการผสมเทียม นี่สุดยอดนะมันมากกว่าที่พระเจ้าสร้างมา เอามาผสมเทียมแล้วเอากลับคืนเข้าไปในร่างกายของมารดา ถ้าไม่คิดอย่างนี้นะเป็นไงครับคิดว่าเป็นไม่ได้จะไม่มีใครคิดที่จะผสมเทียมแบบนี้ครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จลองคิดนอกกรอบดูครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่แอดมาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ